แทนนะครับ แทนไทยมัทภาครับ จาก TANTAI ARCHITECTS ครับผม ออกแบบสถาปัตยกรรมภายนอกภายในครับ ด้วยตัว สถาปัตยกรรมเองที่มันเรียบๆ ซึ่งลูกค้าก็เข้าใจนะครับ เขาชอบความ simple เป็นแบบ mass ขาวๆเรียบๆ งานออกแบบที่ ต้องการสร้างความสัมพันธ์เกี่ยวกับแสงเงา ในอาคาร เนื่องจากงบจำกัดด้วย ซึ่งเราก็ไม่สามารถเล่น เรื่องวัสดุหรือว่า ใช้การตกแต่งอะไรได้มากมาย ผมก็เลยนำเสนอในส่วนใช้แสงธรรมชาติเข้ามาเป็น ส่วนหนึ่งในการออกแบบ อาคารนี้มันจะมีผนังโค้งอยู่ฝั่งหนึ่งครับ ซึ่ง ตัวผนังโค้งเองเนี่ยจะเป็นการบีบลมเข้าไปในตัวบ้าน แล้วก็ แล้วผมก็จะเจาะช่องแสงสกายไลท์ไว้ด้านบน ก็ล้อไปกับความโค้งอันนั้นเลย ในขณะที่แสงเองเนี่ย ทำองศาแล้วก็ส่องมาที่ตัวสถาปัตยกรรมเนี่ยผ่านสกายไลท์เนี่ยครับ มันกระทบกับผนังโค้งเนี่ยมันจะเกิดเป็น shape ใหม่ ตอนแรกก็ไม่ได้คาดว่ามันจะเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวได้ขนาดนี้นะครับ รูปที่ ที่ที่ส่งเข้าประกวดนะครับ คือจะอยู่ในส่วนของระเบียงหน้าห้องนอน ซึ่งผนังโค้งเองคือทางทิศใต้ที่ผมจะปิดทึบ ผมก็เลย อยากให้ลูกค้าที่อยู่ในห้องนอนนะครับ ได้สัมผัสถึงธรรมชาติที่อยู่ภายนอกผ่านสกายไลท์ ตัวสกายไลท์เนี่ย เขาก็จะทำหน้าที่นำแสงธรรมชาติเข้ามาสู่อาคาร โดยแต่ละช่วงเวลาเนี่ย shape ต่างๆ รูปทรงต่างๆ มันก็จะเปลี่ยนไป หรือแม้กระทั่งในวันที่ ฟ้าครึ้มฟ้ามืดเนี่ย มันก็จะไม่มีเฉด มันจะไม่มีลำแสงลงมา เราก็จะรับรู้ว่าโอเควันนี้ฟ้ามืด หรือแม้กระทั่งวันแต่ช่วงกลางคืนที่ มีแบบ ดวงจันทร์แสงจันทร์เต็มดวงเนี่ยครับ ตรงนั้นก็จะสว่างขึ้นมา ก็อยากให้ลูกค้า รับรู้ถึงธรรมชาติได้ ผ่านช่องแสงอันนี้ครับ สิ่งที่ผมพยายามทำนะครับคือ ผมต้องการสร้างสเปซใหม่ให้ให้ลูกค้าแต่ละท่าน โดยที่ ให้มันเข้ากับบริบทที่ตั้งของของแต่ละที่แต่ละโครงการนะครับ มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง